อะไรไม่ได้ตังค์ อ๋อไม่ได้ค่ะ เอาพรุ่งนี้ไปละครเดี๋ยวเสียงแห้ง
ใครนะ
เขาไม่ให้ร้องเขาบอกว่าพรุ่งนี้นี่มีงานต่อต้องไปละครตอนเช้าคลอง11อยู่แถวไหน
อ๋ออยู่ใกล้ๆนะแต่ว่าจริงๆผมนอนเต็มที่หรือว่านอนน้อยผมก็แหบอย่างนี้นะฮะ
แล้วหนูอ่ะ
ก็นอนเล่นอยู่บ้านครับ
ครับผมโอเค
ไม่ใช่
เมื่อกี้ยังไม่ได้ฝากผลงานเอาไว้อ่ะจะได้ยังไม่ได้พูดเลยมัวแต่ไปอย่างอื่นซะก่อน
อ๋อผมพูดไปแล้วมันมีแค่นั้นนะพี่
นะ
ฮะ
ยันเช้าไงเมื่อกี้เห็นบอกจะพูดยันเช้า
ผมล้อเล่นไง
ล้อเล่น
ตาแดงๆพี่ไปทำอะไรมาป่ะเนี่ย
พี่กินละว้าย ตาพี่เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อายุ17แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ใช่อย่ามองมากนะ
อ๋อ ใครครับ
เดี๋ยวคืนนี้ไปกับเจ๊
เจก็ว่าไปจะกลับบ้านอยู่แล้วเชียว
โอเคโอเคครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม น่ารักมากน่ารักทั้งสองคนเลยครับยินดีครับยินดี
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ครับ ไม่น่าเล่นเลยว่ะ
ไม่นาน
เงียบกิ๊บเลยโอเคฝากผลงานของตัวเองไว้
นะ ครับผมก็ฝากผลงานนะครับผมของน้องโลโอเองด้วยนะครับผมทางช่อง Workpoint 23 นะครับผม
ฝากผลงานเพลงให้
โอ้โหเอาแค่แป๊บเดียวก็พอไม่ต้อง
ผมล้อเล่น ก็ฝากไว้ด้วยนะครับซิทคอมอาจารย์คงนะครับทุกวันเสาร์เวลา 11:45 น.นะครับแล้วก็ เร็วๆนี้นะครับละครเพลงลำคำเขื่อนแก้วนะครับมี หลากหลายนักแสดงของยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ร่วมแสดงด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาของพวกเราเนี่ยยังอยู่นะครับจนถึงเที่ยงคืนทีนี้ว่าสองคนเนี่ยเขามาเร็วมาเร็วแล้วก็ให้ขึ้นจริงๆศิลปินเนี่ยจะต้องอยู่ถึงเที่ยงคืน มีเวลากันไหม
ขอบคุณครับ
เอานาฬิกาไม่มีก็ดูใหญ่เลยเอา จะแถมให้สักสองเพลงเป็นเพลงสดได้ไหม
พี่ฟอร์ม
อยากร้องเพลงอะไรก็ร้อง ไหนๆมาแล้วให้ชาวน้องเสือได้ชื่นใจสักนิดได้ไหมเล่า
ขอบคุณครับ
อะไรนะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ให้ร้องเพลงให้ชาวน้อง
คุณแม่ เอาพิธีกรอุ้ย
ลบลบศิลปินลบ
เดี๋ยวผมตอบให้คุณ มาแล้วคุณพิธีกรขอบคุณนะครับขอบคุณครับ มาแล้ว สีสวยนะแกรอบนี้
เนี่ยแต่ก็นิดนึงน้อง
นิดนึง
เนี่ยวันนี้หมดไป 3,000 กว่า
อ๋อหมดค่ากับข้าว
แทงหวย
วันนี้มีใครถูกหวยบ้างไหมจ๊ะ
เสด็จเลย
อ๋อถูกกินผมว่าแล้วทำไมวันนี้ดู
ขอบคุณครับ
ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยกันเท่าไหร่นะ
เคยเห็นมุก 90 ไหม
ทำไมฮะ
เคยเห็นเคยดูไหมมุก 90 น่ะ
ยังไงฮะ
ลิฟกับออยอ่ะ
อ๋อลิปออย
สวัสดีครับผมลิฟครับสวัสดีครับผมออยครับ
ผมออยครับ
เคยดูไหมเกิดไม่ทันสิ
ดูฮะ
ไม่ทันสิ
แก เกิดไม่ทัน
ผมน้องleoจะมาทันช่วงคลิปหลุดของพี่ออยมากกว่า
ผมไม่ทันนะสิ
มีหลุดด้วยเหรอ
นี่ฮะ
มีด้วยเหรอขอสักหน่อยได้ไหม
ลังเลอายุตัวเอง
ลองพูดสิสวัสดีครับผมลิฟครับ
มือเนี่ยชู 25แต่ปากไป60แล้วเมื่อกี้ จ๋า
นี่มาแล้ว
ไว้ตายแล้วตัวอย่างที่ดีขอบคุณมากครับคุณแม่
มาแล้ว มาแล้ว
ไม่ต้องคล้องคอแค่นี้ก็ดีใจแล้ว นี่เพลงแรกพี่ยังได้แค่นี้เนี่ย
ถ้าเพลงต่อไปนี่ผมบอกว่าเต็มไม้เต็มมือเต็มคอเต็มตัวแน่
พี่เตรียมมาเพลงเดียวด้วยดิ
อ้าว
อ๋อมาอีกแล้วครับ
นี่มาอีกแล้วเรื่อยๆเลย
เอางี้แล้วกันช่วงนี้ถือโอกาสให้แม่ๆมาเมตตาพี่แล้วกันเอาพี่นั่งรอ
อ่ะ
พี่อยากจะบอกว่าพิธีกรก็ใช้ตังค์เป็นครับเจ้านาย ว้าว
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ ผลงานเพลงต่อไปน้องleo
นี่ เพลงนี้เลยฮะรักคุณยิ่งกว่าใครครับ
โอ้โห สองใบเท่ากันต่างกันแค่สีแค่นั้นเอง